รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ 168 ชั่วโมงผมวิบูลย์ลีรัตนขจรครับรายการนี้นำเสนอเรื่องราวของแรงบันดาลใจ เรื่องราวความสามารถของคนไทย และผลิตภัณฑ์ของคนไทย แน่นอนครับเมื่อพูดถึงเรื่องของความสามารถคนไทยผมว่ามีหลากหลายมากๆแต่วันนี้เป็นเรื่องราวที่ผมและทีมงานพอดีเรากำลังจะทำคอนเสิร์ตคาราบาว เราจึงมีโอกาสที่จะต้อนรับพี่แอดครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้แล้วอยากชมคอนเสิร์ตคาราบาวแบบใกล้ชิด วันอาทิตย์ที่ 21 มกราคมนี้ ประตูเปิดเวลา 5 โมงเย็นนะครับ จะพบกับคาราบาว พี่ๆคาราบาวเต็มวง ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งครับ ผู้ชายคนนี้คือคนที่ทำกีต้าร์ นะครับ ทั้งกีต้าร์เบสให้กับพี่ออสคาราบาวเล่นทำกีต้าร์ให้กับพี่แอดคาราบาว คุณอาทิตย์รู้ดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมผมโปรสหวานเลยนะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อคุณแสง
ครับช่างแสงครับ
ครับ จริงๆต้องบอกนะหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุณแสงด้วยเพราะคุณแสงมี งานดนตรีของตัวเอง
ครับครับ
ครับ ชื่อวง
ผมเป็นทำเดี่ยวครับคือ
ครับนิดเดียวเลยนะครับ
ครับ ครับก็จะแสงน้อย 5XL ครับ
แสงน้อย 5XL ที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้
ครับ คือผมตัวเมื่อก่อนเนี่ยผมตัวใหญ่มากน้ำหนัก176โล
ตอนนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าเล็กนะครับผมแต่ก่อนตัวใหญ่กว่านี้
ครับ แล้วลดลงไป60โลเนี่ยผม
งานดนตรีคุณนี่แนวไหน
ก็เป็นสนุกสนุกครับสนุกสนุกก็คือเล่นเป็นภาษาอีสานแต่ผมก็ภาษาอีสานไม่เก่งนะ
ครับ
แต่ก็เป็นอีสานอินดี้ครับ
ครับ
เป็นแนวตลกตลกครับ
แสดงว่าคุณเป็นคนอีสาน
เกี่ยวกับคนอ้วนแม่ครับแม่เป็นคนจังหวัดเลย
อ๋อที่อยากชวนคุณแสงมาพูดคุยกันเป็นเรื่องราวของการทำกีต้าร์อย่างที่เราเห็นอยู่รอบๆตัวเรานี่คือผลงานของคุณ
ใช่ครับ
นะครับต้องพูดก่อนว่าเดิมทีคุณก็ทำงานเรื่องงานไม้ทำพาเลทลังไม้
ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่คุณก็มองเห็นว่าด้วยความคุณเป็นนักดนตรีด้วย
ครับ
ได้ทดลองทำกีต้าร์เป็นของตัวเอง
ใช่ครับ
ครับแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ทำตัวแรกก็ทิ้งครับ <laughs> ใช้ไม่ได้ครับก็คือแบบมันก็ต้องตอนแรกคิดว่าง่ายมากผมก็ไปจับไม้มาเฮ้ยกีต้าร์ แค่นี้เอง
น่าจะทำได้
โอ้โหไม่เกินมือ
มีแบบด้วยมีแบบด้วย
มีทุกอย่างครับไปซื้อมาโอ้มีแบบมีอะไรสบายมากครับพอเอามาจริงๆเราไปทิ้งครับไม่เสร็จนะ
ครับ ที่มันใช้ไม่ได้เพราะอะไร
เรื่องระยะเฟดเรื่องเนื้อไม้เรื่องอะไรเราไม่รู้เลยว่าในกีต้าร์เนี่ยเขามี
ครับ
tone wood ในกีต้าร์เนี่ยเขามีไม้ที่สำหรับว่าให้มันเกิดเสียง
ครับ
ครับเราก็จับมาไม้มั่วๆเลยอ่ะ
ไอ้คำว่า tone wood เนี่ยสำคัญนะคุณผู้ชมมันคือเสียงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไม้
ครับ ครับ
คุณไปเจออาจารย์สองคน ครับก็คืออาจารย์เอ
ครับผม ใช่ครับ
คนหนึ่งแล้วก็มีพี่สำรวย
ครับผม
อาจารย์เอที่สอนคุณทำกีต้าร์โปร่ง
ใช่ครับผมไปเรียนทำกีต้าร์โปร่ง
ครับ
แล้วก็ทำกีต้าร์โปร่งมาระยะหนึ่งนะประมาณ 5-6 ปีเลยได้เรียน
5-6 ปีนะคุณผู้ชมครับ
ครับ 5-6 ปีแล้วก็ ก็ทำขายได้เรื่อยๆนะในกลุ่มที่ผม ก่อตั้งขึ้น
ครับกลุ่มนี้คุณใช้ชื่อกลุ่มว่า
แล้วก็ รวมตัวช่างทำกีต้าร์ไทยแลนด์ครับ
นี่รวมตัวช่างทำกีต้าร์ไทยแลนด์ตั้งกลุ่มนี้มากี่ปีแล้ว
ครับผม ใช่ โอ้ยน่าจะประมาณ8แล้วมั้ง <laughs> 7-8 ปีแล้วครับ
8 ปีแล้วเนาะ ใช่นั่นแสดงว่าคุณเริ่มต้นจากการทำกีต้าร์ตัวแรกของคุณที่คุณบอกคุณใช้ไม่ได้
คน ครับ
จนคุณมาเจออาจารย์เอมาถึงวันนี้กี่ปีแล้วลงมือทำกีต้าร์อย่างเดียวเนี่ย
เกือบ10 ปี
นี่คือความมุมานะเลยอย่างแท้จริง
ครับ คือเราลองผิดลองถูกก่อนด้วยตัวเองก่อนฮะด้วยความที่เราว่าเราเป็นช่างไม้อะเราน่าจะเฮ้ยเอาอยู่นะอะไรเงี้ย
ครับ
พอทำจริงๆเขาไม่เป็นกีต้าร์นะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้
เพราะว่าเสียงมันไม่ได้มันไม่ได้อย่างที่คิดโดยเพราะคุณเป็นนักดนตรีคุณเลยรู้แต่พอคุณไปเรียนมาคุณเริ่มต้นที่จะเรียนรู้มาในที่สุดคุณรู้และลงมือทำจนตัวแรกที่มันใช้ได้แล้วคุณพอใจ
<laughs> ครับ ใช่ ครับ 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 ครับ
ก็คือกีต้าร์
ที่เรียนครับ <laughs> ที่เรียนทำ
ครับ
ครับอย่างกีต้าร์โปร่ง
แล้วออกมาแล้วเป็นไง
ก็พอใจเขาขายได้เลยครับคือทำก็ขายได้เลยเพราะหลังๆมาก็ ทำออกมาถ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอามาโพสต์ในกลุ่มนั้นอ่ะ
ครับ
ก็ไม่เกิน2 วันก็ขายได้เลยอย่างเงี้ยครับ
ตัวหนึ่งกีต้าร์โปร่งที่เป็นฝีมือของช่างแสงผมเรียกช่างแสงเนาะ
ครับผม
ครับผม
ก็อยู่ที่ประมาณ 55,000 ครับเริ่มต้นครับผมก็ขายได้เลยครับ
นี่เพราะว่าคนเริ่มเชื่อมั่น
ครับ ครับ
ในฝีมือคุณว่าคนแรกๆที่ซื้อคุณกีต้าร์โปร่งในตัว 55,000 เนี่ยเป็นเพราะอะไร
ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับไม้ไทย ไม้ไทยคือ จริงๆแล้วอ่ะคือกีต้าร์เนี่ยมันทำจากไม้นอกกันซะส่วนใหญ่ฉะนั้นไม้ไทยอ่ะมันก็มีความน่าสนใจคนถามตรงนี้ผมเยอะ
ครับ
ผมก็เลยจับมาทำก็พังมาเยอะ
ครับ
ครับตัวแรกตัวกีต้าร์โปร่งตัวแรกที่ผมลองทำเองก็ไม่เสร็จนะฮะก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ฮะแต่พอทำออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
แรกๆก็ไม่ดีนะ แรกๆก็ไม่ดีมันก็มีทึบมีอะไรพอหลังๆเราก็เริ่มหาชนิดนั้นชนิดนี้เข้ามาปรับปรุงอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า แต่ตอนที่ระหว่างที่เราปรับปรุงเนี่ยเราก็จะโพสต์ลงโซเชียลด้วยครับแล้วเขาก็จะเห็นกับการพัฒนาการ
ครับ อ๋อ
ครับแล้วเขาก็เลยเอาตรงนั้นมา
ส่วนหนึ่งคนที่แบบชอบกีตาร์ได้เห็นอยู่ในที่คุณโพสต์ไปเห็นขั้นตอนในการทำตลอดและแน่นอนครับเมื่อไปถึงจุดนั้นแล้วนักดนตรีที่มีชื่อเสียงก็จึงให้คุณแสง
ครับ ครับ ครับ
ได้ทำกีตาร์
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธคู่กาย
ครับ
คนแรกที่คุณทำให้คือ
ถ้าเป็นศิลปินนะก็พี่กบไมโคร
ครับ
พี่กบเขาจำผมได้ว่าผมเป็นช่างทำกีต้าร์นะที่อยู่ใน ทำมานานแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยผมก็เลยว่ามีปัญหาพี่กบมีปัญหากีต้าร์ตัวนั้นอ่ะ ลายงูสีขาวน่ะคอมันใช้ไม่ได้ก็คือมันยังไม่ถูกใจผมก็เลยโทรหาพี่กบถ้าจะเอาจบจริงๆพี่เดี๋ยวผมไปหาพี่ที่บ้านดีกว่าผมก็เอาเนี่ยคอเนี่ยฮะพวกคอเนี่ยไปนั่งตะไบกระสิวกระดาษทรายไปนั่งตะไบอ่ะพี่จับดูฮะได้หรือยัง
อืม
พอมันก็เลยผมก็เลยยึดเอกลักษณ์ตรงนั้นน่ะว่าถ้าทำงาน custom มาให้ศิลปินน่ะ ศิลปินน่ะเขามี เขามี mindset ของเขาอยู่ในนั้นอยู่แล้วว่าคอเขาชอบแบบนี้
อืม
ทุกอย่างอุปกรณ์เขาชอบตัวนี้เราก็ทำตามนี้แล้วก็ปรับแต่งให้เข้ากับมือเขา
ครับ
แล้วตัวกีตาร์ตัวนั้นก็ใช้ last concert ของไมโครฮะตัวเพลงที่1เพลงที่4ที่เป็นลายงูสีดำอ่ะ
ครับ
ผมได้ทำการเปลี่ยนคอและใส่โลโก้พี่กบไปเรียบร้อยเป็น signature เขาเลย
ที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้
ครับผม ครับ
นี่คือสวยงามมากๆและแน่นอนครับที่ชวนช่างแสงมาเพราะว่าช่างแสงคือคนที่ทำกีต้าร์โดยเฉพาะของพี่ออสนะครับที่เป็นเบสแล้วก็ของพี่แอดคาราบาว
ครับ ครับ
นะเห็นบอกว่าหลังจากบันทึกเทปรายการคือวันนี้เดี๋ยวไปเจอพี่แอดตอน4 ทุ่ม
ใช่ครับใช่ครับเขาโทรบอกให้
วันนี้นั่งนัดกับพี่แอดไปทำอะไรฮะ
คือเขาจะดูกีตาร์ตัวนี้ครับคือ
ตัวนี้เลยเหรอตัวนี้เลยเหรอ
เพิ่งสั่งมาเมื่อวัน2วัน3วันที่แล้วเนี่ยครับเขาโทรมาคือกีตาร์ที่ผมทำไปอ่ะ
อ๋อ
มีคนชอบ
ครับ
<laughs> แล้ววันนั้นแอดก็เลยโทรมาสั่งเพิ่ม
อื
ครับโทรมาสั่งเพิ่มก็ขอเป็นเหมือนเดิมนะอะไรเงี้ยเหมือนเดิมก็มีตัวนี้ครับคือที่ทำมาจากไม้ไทยข้างหน้าเนี่ยก็เป็นสะเดา
ม ครับ ครับ
เป็นไม้สะเดาลายนะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นไม้ชิ้นเดียวเลยเป็นไม้ยมหอม
ครับ
ที่ชื่อทางการเขาก็คือมะฮอกกานีนั่นแหละตัวนี้ก็เหมือนกัน
ครับ ซึ่งเป็นไม้ไทยทั้งหมด
ไม้ไทยทั้งหมดครับคอก็ใช้ไม้ไทยนะก็ใช้สะเดานี่แหละแล้วก็fingerboard
ครับ
จะเป็นไม้ขี้เหล็กแบบนี้นี่คือไม้ขี้เหล็กนะฮะ
ครับ
ที่เรากินใบ
อื
แกงขี้เหล็กนะฮะ
แกงขี้เหล็กอ่ะนี่คือไม้
นี่ครับเนี่ยไม้ขี้เหล็กครับ
ขี้เหล็กอ่ะครับ
ใช่ครับ
อืม เวลาคุณเลือกไม้เนี่ย อันนี้พี่แอดบอกให้คุณต้องใช้ไม้สะเดาใช้ไม้มะฮอกกานีหรือว่า
ไม่
ใช้ไม้อะไรหรือคุณเป็นคนเลือก
มันเริ่มต้นมาจากผมทำเบสให้น้องออสก่อนผมเล่าอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวถามก่อนคุณเจอพี่ออสได้
ก็พี่ น้าออสเนี่ยคือมีพี่คนหนึ่งอ่ะที่เป็นช่างส่วนตัวน้าออสอยู่ข้างบ้านอ่ะช่างแก้วรังสรรค์เนี่ยครับ เขาเป็นคนดูแลเรื่องเบสเรื่องอะไรปรับแต่งให้น้าออสอยู่แล้วแล้วทีนี้เขาเห็นแล้วช่างคนนี้เห็นผมทำกีตาร์ให้พี่กบไมโครเบสน้าออสครับตัวนี้เนี่ย เขาก็ เขานั่งขัดเองนะนั่งขัดเองแต่งเองคือจริงๆแล้วเขา
เนี่ยอย่างในภาพเลยอ่ะ
ครับ
มันนั่งขัดเองเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ในคลิปก็จะมี
ทำไมศิลปินต้องลงมาทำด้วยตัวเองขนาดนั้นเลย
เขาบอกว่าคืออย่างสั่งต่างประเทศมานะแอดน้าออสมีเบสแพงๆเยอะนะครับมีเบสที่เขาใช้มีเยอะหลายตัวแต่ว่ามันไม่ได้เกิดจาก
ครับ
มันไม่ได้เหงื่อ มัน <laughs> ไม่ได้เหงื่อใช่เขา
อ๋อคือไม่ได้เกิดจากตัวตนของพี่ออสจริงๆ
ใช่ใช่อย่างเงี้ยเขามานั่งทำเองนั่งดมฝุ่นนั่งหุ่นไม้สวยนะเลือกเองอะไรเงี้ยครับตามจุดต่างๆผมอยากได้ตัวนี้นะแต่ใส่เส้นให้ผมหน่อย
พี่ออสนี่เลือกไม้ด้วยตัวเองด้วยป่ะ
ใช่ครับใช่ครับก็ว่า
แกเลือกไม้ไหนฮะ
นี่เนี่ยมะขามเนี่ยฮะ
มะขามเหรอ
ผมไปขี่รถเอามาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะหลอกให้ผมทำเป็นอย่างเงี้ยเป็นข้างหลังก็เป็นไม้ไทยทั้งหมด เนี่ยครับ เนี่ยมีไม้สะเดา
อืม
อันนี้คือยมหอม
อืม อื
เนี่ยครับ
ม
แล้วก็ให้เป็นเรื่องราวเดียวกันก็คือใช้ไม้มะขามเนี่ยมาแปะหัวแปะอะไรเงี้ยตกแต่งเงี้ยครับอันนี้คืองาน
อ๋อ
และโจทย์สำคัญของน้องออสเนี่ยเขาบอกว่าผม73แล้ว
ครับ
ผมอยากได้เบสที่เบา แต่ว่าเสียงเหมือนเดิมโจทย์
โอ้โห ยิ่งไม่ง่ายนะเบสที่เบาแต่ขอให้เสียงเหมือนเดิมเพราะอย่างที่คุณย้อนกลับไปตอนแรกๆที่เราคุยกันคือโทนวูด
ครับคำถาม ครับ
นะครับมันเกี่ยวข้องเยอะมาก
ครับมันต้องโปร่งๆเนี่ยเคาะมันจะมีเสียงโปร่งๆ
ครับ
ทีนี้ก็ จริงๆแล้วผมไม่เคยทำเบส ผมเป็นช่างทำกีต้าร์นะฮะ แล้วลองดูทำได้แล้วล่ะอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็ทำไปก็มีทิ้งอะทิ้งไปตัว2ตัว <laughs> ของน้องออสก็มีทิ้งตัวต้นแบบก็ทิ้งแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยตัวที่4ตัวที่4ก็โอเคแล้วตัวนี้ทุกวันนี้ที่น้องออสใช้อยู่ก็เป็นเบสที่ผมทำ
ฝีมือของช่างแสง
ใช่ครับ
ครับ
ที่ผ่านคอนเสิร์ต40 ปีคาราบาวครับผมที่ผมก็ไปอยู่หลังเวทีกับน้องออสเลย
ครับ พักโฆษณาสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าผมกลับมาคุยเรื่องของกีต้าร์และเรื่องราวของช่างแสงสักครู่หลังโฆษณาครับ
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สนับสนุนโดย
เดย์แฮร์ แชมพู
ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
นี่คือ 168 ชั่วโมงครับแขกรับเชิญของเราในคืนนี้คุณอาทิตย์รู้ดีหรือช่างแสงช่างทำกีต้าร์
ครับผม
ในเมืองไทยมีคนทำกีต้าร์เยอะไหมฮะ
เยอะมากครับเยอะ
เพราะว่าคุณมีเป็นชมรมเลยนะคุณบอกชื่อชมรมกลุ่มคุณตั้งเป็นกลุ่มใช่ไหมกลุ่มโอ้โหชื่อ
ใช่ครับกลุ่ม ครับเป็นกลุ่มครับ กลุ่มรวมตัวช่าง
ยาวอยู่นะกลุ่มรวมตัวช่าง
ทำกีต้าร์
ทำกีต้าร์
ไทยแลนด์
คุณตั้งเองมาเนี่ย
ตั้งเองครับตอนนั้นตั้งแบบ
คุณไม่มีความรู้สึกว่ามันยาวไปเหรอ
ยาวไปฮะยาวไปแต่
กลุ่มรวมตัวช่าง
จริงๆแล้วในกลุ่มอ่ะมันมี50,000คนแต่ช่างน้อยกว่าอยู่แล้วส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าแล้วก็เป็นคนที่เข้ามาติด
กลุ่มนี้มี 50,000 คน
ครับผม
ที่เป็นช่างทำกีต้าร์ในประเทศไทย
ไม่ใช่ช่างทั้งหมดครับส่วนใหญ่จะเป็นคนเข้ามาติดตามงานของช่างแล้วมาซื้อมาขายมา
แต่ช่างจริงๆในเมืองไทย
โอ้โหนับไม่ได้แล้วครับว่ามี
เป็นพัน
เยอะครับเยอะ
เฮ้ยงั้นวันหลังก็ต้องเป็นสินค้าส่งออกได้ดิ
ก็ถ้ามันก็ต้องดูว่า แบบไหนครับ
ครับ
ครับมันก็ต้องดูรายละเอียด
อย่างตอนนี้ในสายตาของช่างแสงฝีมือการทำกีต้าร์ของเราเราสามารถจะไปสู่ศิลปินระดับโลกหรือในระดับโลกเราสู้แบบกีต้าร์ต่างประเทศได้ปะ
ผมมั่นใจอยู่นะครับ <laughs> ก็ว่า
ใช่ไหมผมก็มั่นใจผมดูแบบเมื่อกี้ลองจับน้ำหนักลองจับอะไรดูแล้ว
ใช่ใช่ เนี่ยเบาเลย
โทษทีนะผมไม่เคยจับเบสนะ
ครับ
ที่เบาขนาดนี้มาก่อนเลย
ครับผมถ้าทำจบไม่เกิน4
นะครับ
โล
ไม่เกิน4 โลอ่ะ
ทำปกติก็5 โลกว่าเบส
ครับ
ครับนอตบอกว่าไม่ไหว
ต่างประเทศผมยังไม่เคยเห็นเบาขนาดนี้เลย
ครับ
อันนี้โหน่าภูมิใจเพราะมันไม่ง่ายแล้วเคล็ดลับในที่สุดที่คุณทำสำเร็จคุณว่ามันมาจากอะไร
ผมว่ามาจากที่ผม ถามน้องดีกว่าว่าเขาต้องการอะไร
อืม
ครับไปถามแล้วก็ไปแล้วน้องก็เอาเบสที่เขาชอบมาให้ดูผมก็มานั่งแคะแกะเกาของเบสของเขาน่ะ
ครับ ครับ
ดูว่าเขาทำอะไรบ้าง
มันมียังไงประมาณไหนอะไรยังไงแล้วพอมาประกอบกับไม้ของคุณแล้ว
ใช่ครับรายละเอียดใช่ครับ ครับ
นะครับฝีมือของคุณแล้วมันจะทำให้เสียงออกมาได้อย่างนั้นหรือเปล่า
นะครับก็คืออุปกรณ์ก็ถอดจากตัวนั้นมาใส่
คุณไม่เห็นชมตัวเองเลยว่าคุณมุมานะมากๆกว่าที่มันจะสำเร็จตัวหนึ่ง
ก็มันผมก็ยังคิดว่ามีคนเก่งกว่าผมตั้งเยอะอะครับแล้วก็เลยแบบว่าทีนี้เราแค่มีโอกาสเฉยๆ
ครับ
ครับก็เลยทำให้มันดีที่สุดก่อน
ในเมืองไทยอย่างช่างที่คุณบอกว่ามีหลายต่อหลายคนนะครับที่เป็นอาจารย์คุณเมื่อกี้เขาถามไปแล้วอย่างช่างทำกีต้าร์แบบระดับโลกที่คุณแบบชื่นชอบ
ครับ ผม ช่างทำกีต้าร์ระดับโลกอะผมชอบช่างทำกีต้าร์โปร่งอะเจฟฟี่หยงอะครับที่ทำกีต้าร์อยู่น่าจะเป็นมาเลเซีย
ตัวหนึ่งของเขามูลค่าเท่าไหร่
350,000 ที่รู้ที่ทราบมานะ 300,000 กว่าบาท
เนี่ย 300,000 กว่าบาท ครับ
เจฟฟี่หยงอะที่มาเมืองไทยเขามาซื้อไม้มะม่วงกับของผมเนี่ยไป ไม้มะม่วงใช่ครับเขาเอาไม้มะม่วงไปทำจน350,000
เหรอ ก็แสดงว่าไม้ของคนไทย
ใช่ครับ
เราก็แบบ สามารถที่จะแบบไปทำแบบกีต้าร์ระดับโลกได้แล้วเหมือนกันโดยที่ช่างกีต้าร์ดีๆจากทั่วโลกเนี่ยก็ให้ความสนใจนอกจากนี้มีไม้อะไรอีกที่คุณประทับใจไม้ไทย
ใช่ อ่า ครับ ไม้มะขามไม้ตะแบก
เยอะเหมือนกันนะ
ขี้เหล็ก เยอะครับไม้ไทยจริงๆแล้วถ้าเรามา
เยอะเหมือนกันนะ คือไม้พวกนี้ทำกีต้าร์ได้มีโทนวูด
ศึกษา ครับ ครับ ต้องมานั่งฟังนั่งเคาะกันจริงๆแล้วเหมือนคนบ้านะ <laughs> มันนั่งอยู่เคาะไม้อะแรกๆอะผม วิธีการเคาะไม้ของผมอะผมเอาไปนอนด้วยเลยแล้วก็นั่งเคาะดูว่า
คุณมีภรรยายัง
มีครับมี
แล้วคุณเอากีต้าร์ไปด้วยภรรยาไม่หึงเหรอ
ก็แล้วแต่นะ <laughs> ครับ
แต่ก่อน10 ปีที่แล้วที่คุณนั่งทำนี่มือแบบโอ้โห
ใช่เครื่องมือไม่มีครับ
แหกหมด
เครื่องมือทำกีต้าร์ไม่มี
บาดเจ็บครับคุณต้องใช้มือ
ครับผม ใช่ครับก็ต้องแปลงเครื่องมือเอา
ในการทำ ครับเห็นบอกจะได้สภาพเนี้ย
โอ้
กี่ชั่วโมงฮะ
6 เดือนครับ
6 เดือนไม่ต้องถามเป็นชั่วโมงเลยครับผม
ครับ ครับ อันนี้6 วัน
ฮะเดี๋ยวนี้
อันนี้6 วัน
อืม
ครับทำเสร็จหนึ่งตัว
อืม
เสร็จเลยนะครับพร้อมเล่นเลยตั้งแต่เป็นไม้ต่ออะไรเงี้ยแล้ว
เพราะเรามีอุปกรณ์ช่วย
ใช่ครับมันไปไกลมากเลยยังต้องการไม้เราใช้เครื่อง CNC กัดแบบเงี้ยแล้วก็ใช้สีที่แบบว่าพ่นแล้วเอาไฟส่องแล้วเนี่ยผมพ่นเมื่อเช้า
ครับ ฮะจริงป่ะเฮ้ยผมได้ยินว่าสีเดี๋ยวนี้แบบโอ้โห
จริงๆอะ ครับ
สมัยก่อนนี่กว่าจะแห้งนี่เป็นเดือน
เป็น ต้องข้ามคืนข้ามคืนนี่คือเร็วสุดละ
ใช่ไหมเห็นมีคนเคยบอกผมเป็นเดือนด้วยนะ
แพงสุดละ ครับคือ
เห็นบอกว่าสีที่พ่นก็มีความสำคัญกับเสียงที่ออกมาด้วยนะจริงไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ จริงครับจริงเพราะว่าถ้าหนาปุ๊บแบบมันก็เหมือนกับเพิ่มมวลให้ไม้ขึ้นไปมันก็ทึบ
อ๋อเพิ่มมวลให้ไม้อีกโทนวูดก็มีปัญหาอีก
ใช่ ใช่มีปัญหาครับยิ่งกีต้าร์โปร่งยิ่ง
อืม
sensitive สูง
ครับ
ครับผม
ผมว่าคนที่ดูรายการเราอยู่ในขณะนี้มีหลายคนแบบเฮ้ยผมเป็นนักกีต้าร์เหมือนกันอยากจะให้ช่างแสงช่วยทำให้คุณรับทำเป็นเฉพาะบุคคลด้วยป่ะ
ครับครับรับฮะ
ครับ รับใช่ไหมฮะครับเราจะดูจากอะไร
ใช่ครับ ถามก่อนเลยครับว่าชอบอะไรก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยก็มาเริ่มลงมือคุณว่ากีต้าร์ตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้คุณจะใช้เวลาประมาณกี่วัน
ครับ ก็เอาผมนัดก็เดือนหนึ่งไว้ก่อนนะครับไฟฟ้าใช่นัดไว้ก่อนถ้าเสร็จก่อนเราก็ได้ตังค์ไว้
ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
<laughs> ครับถูกไหม ครับ
แล้วมีเวลาที่จะทำกีต้าร์แบบเฮ้ยใครที่แบบเข้ามาอยู่ใน เพจคุณก็สามารถซื้อได้เลย กีต้าร์ของช่างแสงราคาเริ่มต้นจากเท่าไหร่
เอาเป็นทรงอย่างนี้ครับอย่างที่ทำอย่างเงี้ยของเนี่ยอยู่ที่65,000
65,000นี่เป็นราคาเริ่มต้น
ครับ
ครับอันนี้เป็นกีต้าร์ไฟฟ้าเนาะอย่างเมื่อกี้กีต้าร์โปร่งก็บอกแล้วประมาณ
ไฟฟ้าครับ
55,000
55,000ก็คือราคาเริ่มต้นครับแต่ส่วนใหญ่มันก็จะไปจบที่90,000 8 90,000 ใช่ครับกีต้าร์โปร่งครับกีต้าร์โปร่งจะแพงกว่าครับทำยากกว่าเยอะมันไม่ได้ทำไว้อย่างนั้นครับส่วนใหญ่จะเป็นงานสั่งทำมากกว่า
อันนี้พูดถึงกีต้าร์โปร่งนะกีต้าร์โปร่ง ไม่มีนะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่สนใจเข้าไปดูคุณในเพจอะไรฮะ
ครับผม ไม่มีครับ แสงกีต้าร์ครับเพจของผม
ชัดมากแสงกีต้าร์ที่ผมขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้เดี๋ยวผมพักโฆษณาตรงนี้สักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงสุดท้ายในรายการวันนี้กับช่างแสงช่างทำกีต้าร์คุณอาทิตย์รู้ดีสักครู่หลังโฆษณาครับ
ครับ ครับผมก็ง่ายดี
สนับสนุนโดยแกรนด์สปอร์ต
ฝ่ายข่าวสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 บริษัท Search Entertainment จำกัด กลุ่มบริษัท CAS บริษัทอิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ยางรถยนต์โยโกฮาม่า บริษัทห้างขายยาตราเสือดาวจำกัด ฟิล์มกรองแสงลามิน่า และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโคลอชัว รวมพลังคนข่าว จัดทำปฏิทินจีน ประจำปี 2567 ในคอนเซปต์ ส่งต่อพลังดีๆ ต้อนรับปีมังกรทอง เพื่อร่วมส่งความสุขในเทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ และเทศกาลตรุษจีน โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ เชิญชวนผู้ที่สนใจ ร่วมทำการกุศล โดยการบริจาคโลหิตให้กับทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย นอกจากนั้น ซึ่งปฏิทินจีนที่จัดทำขึ้นนี้ไม่มีการจำหน่ายแต่อย่างใด ปฏิทินจีนแบบแขวนในปีนี้มาในรูปแบบของภาพถ่ายสุด exclusive ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของทีมข่าวคุณภาพจากทางช่อง 3 นำโดยพี่ใหญ่กรรมกรข่าว สรยุทธสุทัศนจินดา พิชยทันจันพุทธ กัญชัยกำเนิดพลอย อลิสลากำธรเจริญ ภาสิทธิ์อภิญญาวาท ปรินดาคุ้มธรรมพินิจและกิติสิงหาปัตย์ในคอนเซปต์ส่งต่อพลังดีๆ ต้อนรับปีมังกรทองสำหรับผู้ที่ต้องการรับปฏิทินจีนแบบแขวนประจำปี 2567 เพียงท่านมาร่วมบริจาคโลหิต ณ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ ถนนอังรีดูนัง ภาคบริการโลหิตแห่งชาติ 12 แห่งทั่วประเทศ และหน่วยรับบริจาคโลหิตประจำที่ Fix Station 7 แห่ง ซึ่งกิจกรรมของทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย จะเริ่มในวันที่ 9 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2567 ท่านจะได้รับปฏิทินชุดนี้เป็นของที่ระลึก เพื่อเป็นการขอบคุณในโอกาสปีใหม่ และตรุษจีนนี้ด้วย
ในคืนวันนี้เราพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราคุณอาทิตย์รู้ดีหรือช่างแสงช่างที่ทำกีต้าร์และทำให้ผมทึ่งมากในวันนี้กับเรื่องราวของการทำกีต้าร์ถ้าพูดโดยรวบตึงขั้นตอนในการทำกีต้าร์นะครับเริ่มต้นมาจากการที่เราเลือกไม้
ครับ
ให้เหมาะกับเสียงหรือว่าสไตล์ของ
เสียง คนเล่น
คนที่อยากจะเล่นนะครับหลังจากนั้น
ครับ
เราทำอะไรก่อนขึ้นมายังไงอะไรยังไงก่อน
ก็ต้องดูปรับว่าเขาใช้อะไรยังไงก่อนเราต้องดูวิธีการเล่นของเขาก่อน
ครับอันนี้สำคัญที่สุด
อย่าง ใช่ผมอย่างผมทำกีต้าร์ในแอดนะผมไปดูก่อนที่จะทำเพราะน้าออสบอกผมมาว่าน้าแอดเขากีต้าร์เขาเยอะนะแต่มันหนัก
ครับ
ผมก็เลยไปเอากีต้าร์เขามา
อ๋อเมื่อกี้เราคุยกันในช่วงที่แล้วบอกว่าคุณทำเบสให้กับพี่ออสพอทำเสร็จแล้วคุณถึงเจอพี่แอด
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับน้าออสพาไป
ใช่ไหมครับ พาไปเจอพี่แอด
ใช่ครับ
พี่แอดเห็นคุณครั้งแรกพี่แอดก็ต้องแบบมีกีต้าร์และผ่านกีต้าร์ผ่านการเล่นดนตรีมาเยอะมากอ่ะใช่ไหมครับพอมาเห็นคุณพี่แอดสนใจให้คุณทำกีต้าร์เลยป่ะ
ครับ เห็นก็ยังเฉยๆอยู่ครับ
ครับ
ก็
ในครั้งแรกๆ
แต่พอบอกว่าเป็นไม้ไทย ที่สร้างเพื่อนายแอดโดยจริงๆผมสร้างจากเพลงของนายแอดนะ
ครับ
เพลง Made in Thailand ก็ผมก็เลยโจทย์ว่าไม้ไทยที่จะมันทำกีต้าร์ได้จริงๆทั้งตัวเนี่ยแม้กระทั่ง fingerboard ทุกอย่างคอคือ body เนี่ย ที่จะเป็น Made in Thailand ได้มันมีอะไรบ้างโจทย์สำคัญเหมือนกันผมก็เป็นน่าจะเป็นเดือน2เดือนนะกว่าผมจะ ค้นหามันเจออะไรเงี้ยก็มาให้
พี่แอดเห็นครั้งแรก
ครับ
เป็นไงฮะ
จริงเหรอ <laughs> ไม้ไทยจริงๆเหรอเขาถามเขาก็ไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ยทุกวันนี้เขาก็ยังแบบไม่น่าเชื่อแล้วก็คือจะ นายก็จะพูดคำนี้ผมได้ยินตลอดนะว่าไม่น่าเชื่อแล้วทำได้
ครับ
แล้วจากในคลิปที่ผมถ่ายมานายเขาจะรูปดูตลอดว่าอะไรเงี้ยนายเขาใช้ Paul Smith มา เป็น20 ปี
ครับ
มีคนมือกีต้าร์ คนเขาส่งรูปมาให้ผมเนี่ยน้อง ผมก็เลยทำ จากรูปนั่นแหละ
ครับ
ไปให้นายแอดลอง
พี่แอดบอกคุณว่าสิ่งที่ต้องการนอกจากความเป็นไม้ไทยคือความเบา
คือโจทย์คือน้ำหนักต้องเบา
ครับ
เบาเท่านั้นเลยครับคือ body ตัวนี้คือประกอบรวมเสร็จแล้วเนี่ย มันจะอยู่ที่
กิโล
2.7 ใช่ครับแค่ 2 โลกว่าๆไม่ถึง3
ครับ
โล เนี่ยคือไม้ตันๆมันจะหนัก body อย่างเดียวก็จะ3 โลกว่า
ครับ
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่นายแอดจะเล่นได้ใน 2 ชั่วโมง
ครับ ครับ
ผมก็เลยขุดด้านใน เนี่ยครับ
อ๋อ
ขุดด้านในให้
ขุดด้านในตรงนี้
ครับขุดทั้งตัว
ครับ
top ครับแล้วก็ขุดตัว body หลักด้วย
ครับ
ให้เป็นแล้วก็เว้นที่ไว้ เพื่อใส่หย่องกับปิกอัพแค่นิดเดียวตรงนี้ก็จะโปร่งโล่งหมดเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม
มันก็จะโปร่งๆไปเลย
อ๋อคุณขุดตั้งนี้อ๋อนี่มือป่ะฮะหรือว่าอุปกรณ์
ครับ อันนี้อุปกรณ์ครับ
อ่า
ใช้อุปกรณ์แต่ทีนี้ ความยากของเขาก็คือพอขุดแล้วเนี่ย เวลาเล่นไปเนี่ยมันจะหอน
ครับ
มันจะฮัมอยู่ในแนวก้องๆอย่างเงี้ย
ครับ มันเป็นเรื่องของ
ครับมันก็ต้อง
โทนวูดครับ
ใช่มันก็ต้องหาวิธีการ match พวกปิกอัพพวกอะไรก็ได้หลายคนช่วยนะครับได้คนช่วยเลย
อืม โอ้มันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะ
ตอน ครับ
ครับผม
เอากีต้าร์ตัวที่เขาเล่นประจำมา เป็น reference ก็เลยเทียบกัน1
อืม
ต่อ 1ครับตอนนี้ก็เลยถูกใจละ
อ่า
ถูกใจน้าแอดละก็เลยกลายเป็นตัวที่เขาเล่นใช้งานหลักๆไป
ครับ
ครับ
อันนี้คือคุณทำให้พี่แอดมากี่ตัวแล้วเนี่ย
อันนี้ตัวที่2ครับน้าแอดโทรมาสั่งเองเลยว่า
ตัวที่เราเห็นอยู่ในรูปคือตัวแรก
ครับผม
แล้วตัวแรกพี่แอดใช้ไหม
ใช้ทุกวันเลยครับใช้ทุกวันนี้
ในช่วงนี้อ๋อ
คือเอาเขา ใช้เป็นตัวที่เห็นที่เท่าที่เห็นนะก็ใช้ตัวเนี้ยตัวที่ผมสร้างให้
ครับ อ
ครับผมืแต่ที่
มคุณสร้างให้พี่แอดตัวที่เราเห็นอยู่นี่กี่เดือนแล้ว
ไม่ถึงเดือนมั้งครับ
อ๋อแต่เห็นว่าในช่วงหลังพี่แอดใช้บ่อยเลย
เพิ่งจะเร็วๆนี้ แต่น้าแอดเขาเห็นว่าน้าแอดเขาประทับใจผมดีใจมากนะผมดีใจมากๆเลยว่าผมไม่น่าเชื่อว่า
ครับ
น้าแอดจะแบบเห็นความสำคัญของไม้ไทยอะไรเงี้ย
ก็เลยมีตัวที่สองไงโหพี่แอดต้องเห็นความสำคัญพี่แอดเป็นบุคคลหนึ่งที่แบบรักความเป็นไทยสูงมากอะ
ครับ ของเขาเหรอครับ Made in Thailand ของน้าแอดเลยฮะแล้วผมก็โตมากับเพลง
ใช่ใช่แล้วอีกอย่างแรงบันดาลใจก็
ครับ
มาจากพี่แอดด้วยใช่ไหมครับแล้วคุณไม่มีเหรอว่าวันหนึ่งคุณอยากทำกีต้าร์ให้แบบศิลปินคนนี้นะ
ใช่ครับ อ่ะ อ๋อผมอยากก็พี่เสก
พี่เสกโลโซ
ใช่ครับพี่เสกก็ถ้าผมมาชอบพี่เสกมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็ชอบมาก
อืม ครับ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณจะได้ทำให้พี่เสกอย่างที่คุณฝันไว้แน่นอนนะครับดีเลยครับแล้วผมอยากจะบอกว่าในการทำคอนเสิร์ตคาราบาววันที่
ครับ
21 มกราคมนี้คือวันอาทิตย์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับประตูเปิดเวลา 5 โมงเย็น พี่ๆคาราบาวจะเริ่มโชว์ 18 นาฬิกาแต่ถ้าเกิดว่ายังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมที่สนใจนะครับสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาในเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านในขณะนี้แล้วมีโอกาสได้เข้ามาร่วมชมคอนเสิร์ตมนต์เพลงคาราบาวคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเราจะนำไปช่วยเหลือน้องๆ
ครับ
เราเคยมีวงดนตรีเด็กต่างจังหวัดเนาะ
อ๋อครับ
เวลาอุปกรณ์มันพังหรืออะไรเงี้ยวงมันไปต่อไม่ได้นะ
ครับ
เห็นแสงบอกผมด้วยโรงเรียนไหนที่แบบมีอะไรให้แสงช่วยแสงก็อยากช่วยด้วย
ครับ ยินดีครับยินดียินดี
โดยเฉพาะเรื่องกีต้าร์
ครับจริงๆแล้วผมก็ได้อย่างที่มวลาลงกรณ์ก็ผมไปเป็นวิทยากรมาหลายปีครับเขาไปให้ความรู้เรื่องการบำรุงรักษาการซ่อมแซมเบื้องต้นครับแล้วก็
ครับ ครับ อ่า
ไปอธิบายเรื่องว่ากีต้าร์เนี่ยเราสามารถทำได้นะอะไรเงี้ยไปบอกว่าเฮ้ยเราแต่ทุกอย่างอ่ะ
ครับ
ก็ต้องศึกษาให้ มันจริงจังนะ
อ๋อคุณยินดีที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้ให้ด้วยผมเชื่อว่าวันนี้คนที่ชมรายการของเรานะครับก็จะรู้จักเรื่องราวของช่างแสงเยอะขึ้นนะครับและคนที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามเพจผมขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งแสงกีต้าร์
ได้ครับได้ ครับ
ผมชอบชื่อเพจคุณมาก
ครับ
ผมเชื่อว่าลองติดตามเรื่องราวของช่างแสงไปหรือคุณอยากจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มรวมตัวช่างทำกีต้าร์ไทยแลนด์นะที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
50,000 ผมว่าจะ100,000เร็วๆนี้
ขอ
นะครับเพราะว่าคนไทยก็
ดีใจฮะ
ชอบดนตรีและรักกีต้าร์มากๆผมปิดท้ายรายการวันนี้กับบทเพลงคุณดีกว่า
ครับ
นะครับที่ทำเป็น MV แล้ว
ครับผม
เลือกเพลงอะไรดีครับ
ผู้รับเหมาแดกครับ
ผู้รับเหมา
แดก
แดก
ครับกินนะครับกินนะ
ครับผมผู้รับเหมาแดก คืนนี้ขอทุกท่านมีแรงบันดาลใจแล้วก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับวันนี้ผมและคุณอาทิตย์รู้ดีลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้วนมีความเสี่ยงสูงเป็นผู้รับเหมาเอาโลกต่างๆนานา เบาหวานแวะเที่ยวมาหยอดความดันขอหอมสักฟอดโรคไตอย่าเพิ่งมากอด แต่หัวใจอ้ายนาง คิดฮอดแต่น้องลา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